بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่ติดตามรายการบ้านนี้มีรัก ทุกๆท่านนะครับ เรื่องราวของความรับผิดชอบหน้าที่ต่างๆเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่ ตัดสินใจจะมีครอบครัวนะ โดยเฉพาะคนที่เป็นสามี นะครับดังนั้นเรื่องของนะฟะกอฮ์แปลว่าค่าเลี้ยงดูหรือค่าครองชีพเนี่ย ก็คือการตอบสนอง ในสิ่งที่เป็นความจำเป็นให้แก่ภรรยา ซึ่งอุลามะเนี่ยได้อธิบายเอาไว้ก็คือสามเรื่องด้วยกันพี่น้อง เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของอาหาร นะครับ เรื่องของอาหาร เอ่ออาหารการกินนี่แหละนะครับ อันเนี้ยสามีจะเป็นคนดูแลจัดการ นะไม่ได้หมายความว่าเป็นคนปรุงนะ แปลว่าค่าอาหารต่างๆข้าวสารที่จะซื้อเข้าบ้านไข่ที่จะซื้อเข้าบ้านผักที่มาเป็นวัตถุดิบปรุงเป็นอาหารเนี่ย คนที่ดูแลก็คือสามี นะดังนั้นภรรยาก็ต้องรู้ด้วย บางในเงินเดือนเดือนละหมื่นกว่าบาทนะกินกุ้งทุกวันเลยกุ้งโลละสามร้อยพี่น้องนะแนะนำ ขอเป็นวิญญาณกุ้งพอนะเล็กๆพอ พอเจอกุ้งเข้าไปบางทีก็ สองสาม โลก็เป็นพันแล้วนะดังนั้นเปลี่ยนนะพี่น้องนะ ถ้าไม่พอก็ลดลงมา กำลังจะบอกต่อว่าเรื่องอาหารอาจจะไม่ได้ยุ่งยากอะไรมาก นะ ต่อมาก็คือเรื่องเครื่องนุ่งห่มอันนี้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอยู่แล้วนะเรื่องของเสื้อผ้าเนี่ยอันนี้ไม่ต้องบอกก็ซื้อกันอยู่แล้ว แต่ที่สามเนี่ยพี่น้องก็คือเรื่องของที่อยู่อาศัยเนี่ยปัญหาแหละ เพราะบางคนเนี่ย มันไม่ได้มีที่อยู่อาศัยอยู่กับพ่อแม่ กว่าจะ ได้บ้านหลังหนึ่งผมบอกเลยนะคนที่จะสร้างบ้านเก็บเงินซื้อสร้างบ้านเองหรือซื้อบ้านเองเนี่ย ต้องเป็นคนที่ ขยันสุดๆอ่ะ พี่น้องลองดูสิผ่อนบ้านเท่าไหร่ อันนี้พูดถึงการผ่อนทั่วไปนะสามสิบปีไม่รู้ตายก่อนไม่รู้ตายก่อนหรือเปล่านะ ผ่อนยาวสามสิบปีอะไรเงี้ย คือถ้าไม่มีที่เป็นของตัวเองด้วยนะยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยถ้าปลูกเฉยๆใช่ไหม เออการมีบ้านเนี่ยมันเป็นเรื่องที่บางครั้งก็ต้องอาศัยมรดก <laughs> พอมีมรดกก็ ทำได้แหละแต่ถ้า เก็บด้วยตัวเองนะอันนี้ต้องเก่งมากๆนะเพราะว่าหลังนึงมันมันไม่ใช่ถูกๆดังนั้นเวลาคนที่จะแต่งงานเนี่ย ในสมัยก่อนก็คงไม่ยากพี่น้องเพราะว่าคนมุสลิมเรามีที่ทางเยอะนะอาจไปปลูกได้แต่ทุกวันนี้แค่ที่อย่างเดียวก็หายากแล้ว แต่ก็ถามว่าแล้วหน้าที่เป็นหน้าที่ใครล่ะเรื่องของที่อยู่อาศัยเนี่ย บางคนบอกอาจารย์แล้วถ้าเกิดสามีเนี่ยไปไปไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ล่ะเรียกว่าที่อยู่อาศัยไหมก็เรียกว่าที่อยู่อาศัยครับ ไปเช่าบ้านอยู่ไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่บ้านเช่าอยู่คนที่จ่ายคือใคร คือสามีนั่นแหละ นะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่าอัสกินูฮุนนะมินไฮซุสกันตุมมิวุจดิกุม และจงให้พวกนางเนี่ยพำนักอยู่ณที่พวกเจ้าพำนักอยู่ มิวุจดิกุมตามฐานะของพวกเจ้านี่ไงอย่างที่ฉันบอกแหละว่า ถ้าเรามีน้อยเราก็เป็นอพาร์ตเมนต์เช่าเอาก็ได้นะครับแล้วนางก็อาศัยอยู่ตรงนี้ต้องคุยกันให้เรียบร้อยนะ พี่น้องเชื่อไหมมี ผู้หญิงผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย แกแต่งงานแกก็มาอาศัย สถานที่ของคนมุสลิมแกเป็นมุอัลลัฟทั้งคู่มารับอิสลาม ก็มาอาศัย อาศัยเลยนะ อาศัยที่มุสลิมเลี้ยงแต่เงินก็ไม่ได้เยอะหรอกพี่น้องมุสลิมก็ช่วยกัน พอนิกาเสร็จแล้วเนี่ย ก็พาเจ้าสาวเนี่ยไปส่ง เขาเรียกว่าไปส่งเข้าเรือนหอ พี่น้องพอเข้าไปเรือนหอเนี่ยหลายๆคนน้ำตาไหลนะต้องควักตังค์ให้อีกรอบหนึ่งรอบแรกควักตังค์ไปแล้วรอบหนึ่ง ครั้งที่สองต้องควักตังค์อีกรอบหนึ่งเพราะไปเห็นเรือนหอที่ เป็นบ้านของผู้ชายพี่น้องรู้ไหม บ้านทำจากสังกะสีครับ อ๋อเหรอสังกะสีเนี่ยเรายังอย่าว่าจะเอาไปไปนอนเลยขอโทษนะ ทำเป็นห้องน้ำขับถ่ายเนี่ยยังบางคนไม่เอาเลยนะพี่น้องมันร้อน นี่สังกะสีแล้วก็ผุด้วย ไม้ก็เป็นไม้แผ่นกระดานที่แบบ ต้องเอาผ้าปูอะไม่รู้เสี้ยนจะบาดหรือเปล่า คือความที่เขายากจนเขาเป็นคนงานแคมป์ก่อสร้างนะพี่น้องนะเขาก็ปลูกแบบนั้นนะ ไม่มีที่อยู่อาศัยหรอกอาศัยไปทำงานก่อสร้างตรงนี้ก็ปลูกเป็นหลังกะสีสังกะสีอยู่ กำลังจะบอกว่า เรื่องของที่อยู่อาศัยเนี่ยพี่น้องมันเป็นหน้าที่ของใคร ของคนที่เป็นสามีตามฐานะของพวกเขา นะ และเมื่อมาอยู่บ้านสามีแล้วเนี่ยอย่าได้บังคับขู่เข็นใช้ อะไรนะ อำนาจกำลังต่างๆนะในการที่จะไปกดขี่ข่มเหงเพราะเขาอยู่ในฐานะเป็นภรรยา นะ อันนี้คือหลักการศาสนาก่อนแต่ว่าปรากฏว่าแม่อาจารย์ภรรยาเขาก็คนมีตังค์อ่ะ นะแล้วก็ฉันเนี่ยไม่มีบ้านแล้วจะไปอยู่บ้านภรรยาได้ไหมเขามีมีบ้านอยู่แล้วเนี่ย คำตอบก็คืออยู่ได้ครับ นะไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดอยู่ได้ ตราบใดที่ภรรยาไม่ได้ร้องขอให้เราย้ายออกไป <laughs> แต่เมื่อใดที่เขาบอกว่าบัง ฉันจะไปอยู่ที่อาศัยที่อาศัยอะไรนะที่อาศัยบังอยู่ ที่บังอาอยู่อ่ะ อันนั้นน่ะสามีต้องไป ไปหาที่อยู่ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยพี่น้องถ้ามาอยู่บ้านภรรยาเนี่ยถ้าไม่อยากจะให้มันเขาเรียกอะไรนะ ให้มันอยู่แล้วแบบสม สมหน้าที่สมศักดิ์ศรีหน่อยเนี่ยก็จ่ายค่าเช่าไป ผมพูดแบบนี้เดี๋ยวพี่น้องงงอีกเฮ้ยทำไมต้องจ่ายให้ภรรยาก็เรามาอาศัยเขาอยู่อ่ะ แต่มันต่างกับภรรยาที่มาอาศัยโดยสิทธิชอบธรรมที่เป็นภรรยามาอยู่บ้านสามีแต่เราเนี่ยไม่ใช่ใช้สิทธิ์ความสามีมาอยู่เราก็ต้องเหมือนกับเป็นผู้อยู่อาศัย ต้องแบบแบบนั้นนะเพราะในหนังสือบอกว่า กรณีที่ อะไรนะกรณีที่ภรรยาเนี่ย นะ ขัดขวางไม่ยอมให้สามีเพศสัมไม่ให้อะไรนะยอมไม่ยอมให้สามีเนี่ยมีเพศสัมพันธ์ในบ้าน ที่เขาอาศัยอยู่กับนาง นะบ้านใครอ่ะบ้านของผู้หญิง และนางก็ไม่เคยขอให้เขาย้ายออกไปอยู่ที่อื่น อันนี้ถือว่าผู้หญิงเนี่ยผิดมีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปขวางไปขัดขวางไม่ให้อะไรนะ ไม่ให้มีเพศสัมพันธ์ได้ แต่ถ้านางเนี่ยขอให้เขา ย้ายออกไป แต่นางเนี่ยขอให้เขาเนี่ยย้ายนางออกไปอยู่ที่อื่น นะให้พานางออกไปอยู่ที่อื่น แต่เขาเนี่ยก็ยังไม่ยอม ไม่ยอมพาไป คือหมายถึงว่าผู้หญิงก็ต้องไปอยู่กับผู้ชายด้วยนะแม้ว่าจะมีอาศัยอยู่กับพ่อแม่ของผู้หญิงเนี่ย ก็ให้ ให้ไปอยู่ออกเรือนไป ไปอยู่ที่อื่นเนี่ย และปรากฏว่านางก็เลยไม่ยอมมีเพศสัมพันธ์กับเขาพูดง่ายๆงอน อ่าบาง บอกให้บางพาฉันไปไปอยู่บ้านบางบางไม่พาไปบางจะมาอาศัยอยู่บ้านฉันเนี่ย มาอาศัยบ้านย่อบ้านมะฉันเนี่ยมันไม่ใช่ฉันก็งั้นบางไม่ต้องมานอนกับฉันนะ ไอ้กรณีแบบนี้เนี่ยสามียังต้องจ่ายนาฟะกอให้กับภรรยาอยู่ เพราะเหตุเพราะอะไร เพราะเราเนี่ยไม่ทำตามที่ภรรยาเขาบอกว่าเพราะว่าเป็นสิทธิ์ของเขาของสิทธิ์ของนางที่นางจะได้ รับการไปอยู่บ้านสามี ฉันก็เลยบอกว่าบางครั้งเนี่ยถ้ากลับบ้านแล้วไม่ตรงเวลาแล้วเป็นบ้านภรรยาเนี่ยน่ากลัวนะ นะ เพราะบางครั้งเขาอาจจะไม่ให้เราเข้าบ้านก็ได้มันสิทธิ์ของเขา เออแล้วบางคนเนี่ยชอบกระเซ้าไง พอภรรยาไม่ให้เข้าบ้านนี่บ้านภรรยานะไปอาศัยอยู่บ้านภรรยาบ้านภรรยาไม่ให้เข้าบ้านคนก็เดินเทินผ่านมาเขาบอกว่ายังไงล่ะ ทะเลาะกับภรรยาภรรยาไม่ให้เข้าบ้านเขาบอกเปล่าฉันกำลังโมโหภรรยาตอนนี้เลยขังภรรยาไว้ในบ้านตัวเองเลยออกมานอกบ้าน ก็งงตรงตกลงใครขังใครวะเนี่ยจริงๆแล้วตัวเองไปเข้าบ้านไม่ได้ แต่ถ้าเป็นบ้านของเราพี่น้องครับ นะภรรยาก็ต้องดูแลบ้านให้เราแล้วก็เราเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยถามว่ามีสิทธิ์ไหมแม่เจ้าของบ้านเข้าก็ไม่มี และเราก็ไม่มีสิทธิ์จะไล่ภรรยาออกไปด้วยเพราะภรรยาอยู่ในฐานะที่เป็น ภรรยาตามสิทธิ์ของนางที่นางได้อยู่เหมือนอายะกุรอานที่ผมได้ยกไปข้างต้น ประเด็นพี่น้องครับว่า ถ้าภรรยายอมให้อยู่อย่างดีก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่เมื่อไหร่ที่ภรรยาขอให้ให้พานางออกไป นะ สามีจำเป็นที่จะต้องพานางออกไปอยู่บ้านของสามีนะอาจจะไม่มีบ้านก็ต้องเช่าอยู่ อย่างที่ฉันบอกว่าถ้าไม่งั้นก็จ่ายสตางค์เป็นค่าเช่าไปซะจะได้อะไรนะจะได้สบายใจเหมือนกับเราเนี่ยแหละไปอาศัยอยู่สมมติผู้ชายเนี่ยนะครับอย่างผมเนี่ยยังอาศัยอยู่กับย่อกับม่านด้วยเนี่ย ถามว่าอยู่เฉยๆไหมก็ไม่เฉยสิ เราก็ช่วยเรื่องค่าน้ำค่าไฟจ่ายค่า บางค่าที่เป็นอะไรนะค่าที่เป็นเรื่องของค่าน้ำค่าไฟให้กับบ้านเนี่ย นี่ก็คือในฐานะที่ช่วยเหลือแล้วก็มาอาศัยอยู่แต่ถ้าเรามีบ้านเป็นของตัวเองอันนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับอันนี้ก็เล่าให้พี่น้องฟังนะกรณีที่อาศัยอยู่บ้านภรรยานะก็ต้องทำให้ความรักนะมันอยู่มั่นคงนะเมื่อไหร่ที่เขาหมดรักเราเขาไล่เราออกจากบ้านยุ่งเลยพี่น้องนะมีปัญหาแน่นอนนะครับวันนี้จากลาตอนนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์